สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เราจะเดินหน้าสร้างหลักประกันให้กับประชาชนคนไทย ความหมายอย่างนี้ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับอาจจะต้องนึกต่อยอดไปว่าในที่สุดแล้วเนี่ยประชาชนคนไทยทั้งหมดตอนนี้67 ล้านคนอายุมากขึ้นทุกวันนะครับด้วยเพราะว่าหยูกยาดีออกกำลังกายมากขึ้นความเป็นอยู่ดีขึ้นผมก็หมายถึงว่าขณะนี้สังคมคนไทยนั้นมีส่วนหนึ่งของการก้าวเข้าสู่การเป็นประชากรผู้สูงวัยไปแล้วในขณะเดียวกันคนก็แต่งงานน้อยลงนะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดี่ยวหรือว่าไม่อยากจะแต่งงานไม่อยากจะมีลูกเพราะฉะนั้นฐานของประชากรตอนนี้ก็ดูห่างขึ้นเยอะครับความมั่นคงและหลักประกันในชีวิตของประชาชนคนไทยในขณะนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทั้งในปัจจุบันและในอนาคตล่าสุดนั้นธนาคารโลกก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้3ประเทศที่ขณะนี้ก้าวเข้าสู่คนสูงวัยเนี่ยเร็วจริงๆไทยเวียดนามและก็จีนเพราะฉะนั้นวันนี้เดินหน้าประเทศไทยจะได้พูดคุยกับบุคคลสำคัญนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ดร.สุทธิพลทวีชัยการอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับเลขาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคงพูดไม่ผิดนะฮะเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ตอนนี้ แนวโน้มของเศรษฐกิจ
ครับ
สังคมเปลี่ยนไปเยอะมาก
ใช่ครับ
เศรษฐกิจผันผวนมากสังคมก็มีลักษณะความเป็นของผู้สูงวัยมากขึ้นคนก็แต่งงานน้อยลงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีผลอย่างไรกับลักษณะของประกันภัยในบ้านเราครับ
ครับก็ต้องเรียนว่า สังคมเปลี่ยน
ครับ
ไม่เฉพาะว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุคนอายุยืนขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่ารวมทั้งความเสี่ยงต่างๆนะครับรวมทั้งขณะนี้เนี่ยก้าวสู่ยุคที่เรียกว่า
ครับ
ยุคไซเบอร์
ถูกต้องครับ
นะครับก็มีเรื่องของการที่จะใช้เทคโนโลยีในทางเป็นประโยชน์และก็ในโทษ
ครับ
นะครับเช่นเอา เรื่องของคอมพิวเตอร์เข้ามาแฮกข้อมูลต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องของการที่
ใช่ครับ
ตลาดประกันภัยเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
นะครับผู้บริโภคขณะนี้เนี่ยคือลักษณะของประกันภัยเนี่ยคงไม่ได้ทำแค่ไปแบบแมนนวลนะครับไปขายประกันภัยเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
พฤติกรรมของผู้บริโภคต่างกันนะครับเปลี่ยนไปจึงจำเป็นจะต้องมีเรื่องของประกันภัยเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับซึ่งณขณะนี้ต้องเรียนว่า
ครับ
ทาง ผู้เอาประกันภัยต่างๆก็มีความตื่นตัว
ใช่ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของประกันภัยเนี่ยก็ถูกขายผ่านช่องทางต่างๆยกตัวอย่างเราจะเห็นว่าขณะนี้ธนาคารเดิมทีเดียวธนาคารเนี่ยเปิดธุรกิจนะครับธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการรับฝากเงินต่างๆ
ใช่ครับ ถูกต้อง
แต่ขณะนี้ธนาคารเนี่ยขายประกันด้วย
ใช่ครับ
นะครับบางทีผู้บริโภคเข้าไปที่ธนาคารแล้วต้องการที่จะไปทำธุรกรรมเรื่องของการฝากเงิน
ครับ
แต่ว่ามีการมาบอกว่าโอเคเงินออม
อือฮึ
แต่ประชาชนก็ไม่ทราบ
ถูกต้อง
ว่าไอ้นี่มันเป็นตกลงว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประกันภัยมีประโยชน์
ใช่ครับ โอ
นะครับท่ามกลางที่สังคมมีความเสี่ยงมากขึ้น
้ ถูกครับ
นะครับประกันภัยเนี่ยจะตอบโจทย์เช่นเราเวลาเราทำธุรกิจ
อืม อือฮึ
นะเราต้องมีการ สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆมีเรื่องของการสั่งเครื่องจักรเข้ามานะเสร็จแล้วเกิดอัคคีภัยขึ้นมา
ครับ อ่า
ตรงนี้ถ้าเกิดเรามีประกันภัยเนี่ย
อือฮึ
จะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเราเดินทางไปอย่างปีใหม่
อ๋อฮะ ครับ
นะครับเราไปเที่ยว
อือฮึ
แล้วไปเกิดเราจริงๆปีใหม่คือปีแห่งความสุขใช่ไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นะฮะ
มีการเฉลิมฉลองแต่บางครั้งเนี่ยมันเกิดเช่นมีเรื่องของ
ครับ อืม อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุมีเรื่องของอัคคีภัย
อืม ครับ
ประกันภัยตอบโจทย์ได้
อ๋อฮะ
นะครับ จริงๆแล้วในสิ่งขนาดนี้สิ่งที่ผู้บริโภคจำเป็นต้องทราบเนี่ยก็คือว่าจะทำอย่างไร
อืม
จึงจะเข้าใจว่าประกันภัยเนี่ยมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันอย่างไรตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับขณะเดียวกันเนี่ยหน้าที่ของหน่วยงานหนึ่ง
ครับ ฮะ ครับ
ก็คือสำนักงานคปภ.ชื่อยาวนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ครับ
ชื่อพี่น้องประชาชนอาจจะนึกว่าส่งเสริมเฉพาะธุรกิจประกันภัยจริงๆไม่ใช่ครับจริงๆแล้วหน้าที่หลัก
เท่านั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ประการที่สำคัญที่สุดซึ่ง
อ่าฮะ
ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็เน้นตรงนี้มากที่สุดก็คือเรื่องของการที่จะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภค
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราจะทำอย่างไร
ฮะ
ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจถึงระบบประกันภัยเข้าใจอย่างเดียวไม่พอประชาชนจะต้องมีความเชื่อมั่นด้วย
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับในการที่จะทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นระบบประกันภัยธุรกิจประกันภัยต้องมีเสถียรภาพต้องมีความมั่นคง
อันนี้น่าสนใจครับท่านเพราะในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการของคปภ.
ครับผม ครับ
เราจะทำยังไงให้เกิดหลักประกันที่สมบูรณ์แบบประชาชนอุ่นใจเข้าใจประกันภัยคืออะไรและมีผลกับเขาในชีวิตในอนาคตท่านจะทำยังไง
ครับ ใช่ครับ ครับผมครับก็ประการแรก
ครับ
นะครับพี่น้องประชาชน จะต้องเข้าใจก่อน
นะฮะ
นะครับว่า ประกันภัยเนี่ยคืออะไร
ครับ
นะครับทุกอย่างมันมีทั้ง ถ้าเราไม่เข้าใจมัน
อือหือ
นะครับทุกอย่างมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษถูกไหมฮะก็เหมือนกับเราใช้อุปกรณ์ใช้ช้อนส้อม
และโทษ อ่า อือหือ
นะฮะถ้าเราใช้ไม่ดีเอาไปเป็นอาวุธก็ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องเข้าใจ
ถูกต้อง ครับ
เท่าที่ผมดูเนี่ยสื่อในการที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนตรงนี้เนี่ยยังจะต้องมีการปรับปรุง
อ๋อ
เช่นยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ของสำนักงานคปภ.
ครับ
แต่ก่อนนี้เวลาพี่น้องประชาชนเปิดเว็บไซต์ยกตัวอย่างของคปภ.เนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชนเขาอาจจะยังไม่ทราบเลยว่า
อืม
เข้าไปแล้วเนี่ย ประกันภัยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอย่างไรขณะนี้เราปรับโฉมใหม่
นั่น อ๋อ
เปิดเข้าไปดูเลย
อ่า
ในช่องเกี่ยวกับเรื่องของประชาชนผู้บริโภคเนี่ยกดเข้าไปดูแล้วท่านจะทราบเลย
อืม ครับ
ว่าตั้งแต่เกิดมาประกันภัยมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
โอ้
บรรลุนิติภาวะประกันภัยเกี่ยวข้องอย่างไรเข้ามาในชั้นที่มีการ
อ่าฮะ
เข้ามาในชั้นถึงมีการศึกษาเข้าโรงเรียน
อืม ครับ
หรือแต่งงานประกันภัยเกี่ยวข้องอย่างไร
อืม
เข้าสู่วัย
เกษียณ
นะครับ ถึงวัยเกษียณ
อ่า
ประกันภัยมีบทบาทอย่างไร หรือเข้าสู่วัยผู้สูงอายุประกันภัยมีบทบาทอย่างไร
อืม ครับ
ตรงนี้จะต้องมาแต่ละในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้บริโภคในแง่มุมต่างๆเช่น
อืม ครับ
ผู้บริโภคที่เขาเป็นผู้ที่ด้อยโอกาส
อ่าอันนี้ก็ใช่
หรือคนพิการ
ถูก
ต่างๆ เหล่านี้เนี่ย
อ่า
บางครั้งเนี่ยสื่อที่ใช้
ครับ
ในการที่จะให้ความรู้กับผู้บริโภค ตรงนี้จะต้องมีความเหมาะสม อันนี้ปรับเป็นประเด็นแรกนะครับ
นี่ก็ปรับประเด็นแรกอ่ะครับต่อมา
ใช่ครับ ประเด็นที่2เนี่ยถ้าผู้บริโภคเขาเข้าใจ
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าระบบประกันภัยเนี่ย
อืม
ยัง พูดง่ายๆว่าไปเอาเปรียบผู้บริโภค้
โอ เลยฮะ
นะฮะถ้าไปเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ยแล้วผู้บริโภคจะมีความมั่นใจได้อย่างไร
เขาก็ไม่ซื้อนะฮะ
เขาก็ไม่ซื้อ
ถูก
ยกตัวอย่างเช่น ไปหลอกเขา
อ่า
ว่าโอเคประกันภัยตรงนี้สามารถที่จะ ไม่ตรวจสุขภาพเลย
อย่างเงี้ยอย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเขาไปเข้าใจผิด
ครับ
คิดว่าประกันภัยกรมธรรม์ประเภทนี้เป็นอีกประเภทหนึ่ง
โอ
แล้วถึงค้ราวที่มีการมีเหตุ
อ่าฮะ
นะที่เอาประกันเกิดขึ้น เช่นมีการเสียชีวิต
ครับ อืม
หรือว่าพิการขึ้นมาแล้วเขาไปเคลมประกันภัยแล้วประกันไม่ได้
ครับ
เคลมประกันไม่ได้
อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีความเชื่อมั่น
รู้สึกแย่เลยนะฮะ
ตรงนี้เราสิ่งที่เราทำก็คือว่า เราป้องกันที่เหตุก่อน
ครับ
ตั้งแต่แรกคือการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะไปเน้นให้ปัญหาเกิดก่อนแล้วแก้ไม่ได้
ถูก
เพราะฉะนั้นสำนักงานคปภ.จะเข้าไปตั้งแต่จุดแรกจุดแรกหมายความว่ายังไง
ดีครับ
เวลาที่เขาจะผู้ รับประกัน
ครับ
บางทีเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะตอนนี้มี สังคมเปลี่ยนไป
ใช่
นะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเขาก็มุ่งในการที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ อืม
เวลาเขามาขอ
อืม
ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้เราเห็นชอบเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัย
อ่า
ตรงนี้เนี่ยคปภ.เข้าไปดูว่า
อ่า
ชนิดของกรมธรรม์ประกันภัยเป็นอย่างไร
อืมฮึ
ผลิตภัณฑ์นี้อย่างนี้เนี่ยมีประโยชน์หรือไม่
ครับ
ถ้อยคำที่ใช้ในกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยเข้าใจง่ายไหม
อืมฮึ
ยากไหมซับซ้อนแค่ไหนตรงนี้เราคุมตั้งแต่ตอนแรก
ครับ โอ้ดีเลยครับอ๋อ
นะครับประการที่2คืออัตราเบี้ยประกันภัย
อ่าฮะ
สมเหตุสมผลไหมขณะนี้เนี่ยประเทศเรายังอยู่ในระบบที่เรายังคุมเรื่องของอัตราเบี้ยประกันภัย
ใช่ครับ
นะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย
อืมฮึ
ต้องค่อยเป็นค่อยไป
อืม
เมื่อ ผู้ประกอบการ
อืมฮึ
มีความ มั่นคง
อืม
นะครับมีระบบต่างๆที่สามารถกำกับดูแลกันเองได้เนี่ย
อืมฮึ
คปภ.อาจจะค่อยๆผ่อนหย่อนในเรื่อง
อ๋อ
กฎกติกาแต่ขณะนี้เรายังคุมอยู่เพราะเรากลัวว่า
เรายังคุมอยู่
อัตราเบี้ยประกันภัยเนี่ยอาจจะสูงเกินไปอาจจะไม่เป็นธรรม
ครับ ใช่ครับ
เราคุมในจุดนี้
อืม
ประการที่
ครับ
3ช่องทางในการจำหน่าย
นี่สำคัญนะฮะ
ช่องทางในการจำหน่ายเนี่ย ซึ่งขณะนี้เนี่ย
ครับ
บริษัทประกันภัยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ขายประกันภัยเอง
ถูก
แต่ขายโดยอาศัยช่องทางอยู่สองประการ
ครับ
ก็คือ1ตัวแทนหมายความตัวแทนของบริษัทประกันภัย
กับ อ๋อใช่ฮะ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือนายหน้าประกันภัย
อ๋อฮะฮะ
ตรงนี้เราต้องคุม นะต้องคุมในแง่มุมที่ว่า ตัวแทนก็ดีนายหน้าประกันภัยก็ดีในการขายประกันภัยในการปฏิบัติในส่วนของตัวหน้าที่ของเขาในฐานะที่เป็นตัวแทนก็ดี
ครับ ฮะฮะ
ในฐานะที่เป็นนายหน้าก็ดีเนี่ยเขาทำอย่างไร
อืม อ๋อ
ขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยณขณะนี้เนี่ยพบว่า ตัวแทนก็ดีนายหน้าก็ดีเนี่ยที่ดีก็มีนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ที่ไม่ดีเนี่ยก็เช่นไปชักชวนให้ผู้เอาประกันภัยไปเอาประกัน
อืม
นะครับโดยที่อาจจะไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสิครับ
นะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าเนื้อหาเช่นท่านหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับโอเคท่าน
ถูก
พูดง่ายๆว่า
ไปจะต้อง
ไปทำช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับแล้วประกันเพราะเกรงใจ
นั่น
แล้วสุดท้ายบอกว่าเป็นอะไรครับแบบฟอร์มตรงนี้นะครับเซ็นชื่ออย่างเดียว
อ่า นั่นน่ะสิครับเนี่ยฮะ
เซ็นชื่ออย่างเดียวแล้วเดี๋ยวผมไปกรอกให้หมด
นี่แหละครับ
ตรงนี้อันตราย
อ๋อ
นะเพราะว่าประกันภัยเนี่ยหลายกรมธรรม์เนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนกัน
ถูกแล้วก็แตกต่างกันด้วยนะฮะ
ใช่ครับบางกรมธรรม์เนี่ย
ครับ
ก็บอกเลยว่าอย่างเช่นกรมธรรม์ประเภทของผู้สูงอายุ
อืม
ตรงนี้ไม่ต้องตรวจสุขภาพ
นั่น
เขาจะไม่มีเลยแบบที่จะสอบถามว่าสุขภาพท่านเป็นอย่างไรต่างๆนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขต่างกัน
ใช่ อ่า
นะครับเงื่อนไขต่างกันหมายความว่าเขาจะมีเงื่อนไขว่าโอเคถ้าเสียชีวิตใน2ปีแรก
อืม
ตรงนี้เนี่ย ท่านได้เฉพาะในส่วนเบี้ยประกันที่ส่งไปบวกอีก 2-5% เงินเพิ่ม
อืม อืมอืม
นะครับถ้าท่านจะได้จำนวนยอดวงเงินที่เอาประกันซึ่งสูงสุดไม่เกิน 600,000 บาท
อืม
นะสูงสุดไม่เกิน 600,000 บาทเนี่ย
ครับ
ท่านจะต้องพูดง่ายๆจะต้องเสียชีวิตหลัง2ปี
ไปแล้ว
2ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นประกันตลอดชีพ
อย่างเงี้ย
ประกันชีวิตแบบตลอดชีพตรงนี้เนี่ยเขาถือว่า
ครับ
ตัวโรค
อืม
สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่
นะเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาจะคำนวณเบี้ยประกันถ้าเกิดท่านมีโรคเขาอาจจะไม่รับประกันภัยที่โรคที่ร้ายแรง
ถูกต้อง
หรือถ้าเกิดเป็นโรคบางอย่างเขาอาจจะรับประกันแต่ว่าคิดเบี้ยประกันที่แพงขึ้น
ถูกต้อง
ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทางผู้เอาประกันเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ระบุหรือไม่ได้เปิดเผย
อืม อืม
นะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยและภายหลังเนี่ยพอถึงแก่ชีวิตเนี่ย
อืม เนี่ยแหละฮะ
แล้วไปเคลมประกันผู้รับประโยชน์ไปเคลมประกันบริษัทอาจจะไม่จ่าย
เนี่ยปัญหาจะตามมา
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะผู้เอาประกันเนี่ยเขาจะต้องได้รับการอธิบายว่าประเภทของกรมธรรม์
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยเป็นอะไร
ครับ
นะแล้วก็ผลของการที่ไม่ได้แจ้งเรื่องโรคร้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไร
อ๋อ
ตรงนี้อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพ
อ่าฮะ
ของในส่วนของผู้ที่ขายประกันด้วยเพราะฉะนั้นช่องทางในการขายประกันเนี่ย
ขายประกันด้วย ครับ
จึงมีความสำคัญมาก
อืมอืม
นะครับขณะนี้เนี่ยทางคปภ.เองเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนผมมานะ
ฮะ
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 2552เนี่ยเรามีประกาศคปภ.
อืม
เรื่องวิธีการขายประกันโดยผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนายหน้าประกันรวมทั้งธนาคาร
อ๋อ ในหน้า ธนาคารด้วย
นะแต่ปัจจุบันปัญหาเนี่ยนะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เกิดจากการที่ ผลิตภัณฑ์ไม่ดีนะครับ
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากการขายการสื่อความหมายหรือบางครั้งเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการโฆษณาเพราะฉะนั้นตรงนี้เรากำลังแก้อยู่
การสื่อสาร อ๋อนี่แหละครับ แก้ไขนะฮะครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ครับ
จะต้องใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ครับ
ที่สำคัญที่สุดผู้บริโภคต้องรู้
ถูกต้อง
ขณะนี้เวลาผู้บริโภคเดินเข้าไปที่ธนาคาร <laughs> ผู้บริโภคเขาไม่ทราบ
ใช่
นะครับว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของคนที่ขายประกันเนี่ยที่ธนาคารเนี่ยจะต้องแจ้งอะไรบ้าง
อ่าฮะ นั่นน่ะสิครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้ผู้บริโภครู้
อืม
เราเริ่มประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ธนาคารเองเนี่ยอาศัยพนักงานของธนาคารเนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วไปขายประกันโดยไม่ได้ระบุไม่ได้บอก
ฮะ
ถึงความจริงให้กับผู้บริโภคลูกค้าธนาคารเนี่ยลูกค้าธนาคารเนี่ยเขาแจ้งได้
อืม แจ้งได้ด้วยนะฮะเอาผิดได้ด้วยนะฮะ
นะแจ้งเอาผิดได้ นะเพราะว่าตามประกาศเนี่ยถ้าใครฝ่าฝืนประกาศ
ครับ
ของคปภ.ในฐานะที่เขามีลายเส้นของ ในหน้าประกันภัยก็ดีตัวแทนประกันภัย
อืม ตัวแทนก็ดี
ก็ดีเนี่ยร้ายแรงคือเพิกถอนใบอนุญาต
ยกเลยอ๋อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก
ครับ ดีเลยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะคุมตั้งแต่ต้นกระบวนการ
นะฮะครับ
นะครับและเมื่อ หลังจากที่เราคุมตั้งแต่ต้นกระบวนการคุมเรื่องของการที่ ให้ความรู้กับประชาชน
ให้ความรู้ละ
ในช่องทางที่เหมาะสม
ครับ
นะฮะคุมเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันภัย
ผลิตภัณฑ์
นะครับเรื่องของเบี้ยประกันภัย
ครับ
เรื่องของช่องทางในการจำหน่ายแล้วเนี่ย
ขายด้วย
ต่อไปเนี่ยเราต้องคุมถึงความมั่นคงของบริษัท
อันนี้น่าสนใจมาก
เพื่อให้ประชาชนมั่นใจ
อืม
นะครับเรื่องของ การคุมควบคุมความมั่นคงของบริษัทเนี่ยเราต้องให้บริษัทเขารายงานสถานะทางการเงิน
อืม
นะครับเพราะว่าเรากำหนดว่าจะต้องมีการดำรงซึ่งไว้ซึ่งกองทุน
ถูก
นะของบริษัทเนี่ยต้องมีกองทุน
ใช่ครับ
นะครับขั้นต่ำที่เขาจะต้องดำรงไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เขารายงานเพื่อเราจะได้ทราบว่าบริษัทมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ
ขณะนี้เราใช้มาตรการเสริม
อืม
คือเราไม่ได้รอรายงานที่เขารายงานสถานะทางการเงินมาอย่างเดียวเพราะว่าการรายงานสถานะทางการเงินเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลานะ
ครับเราก็ดูในแง่ของพฤติกรรมทางตลาดทางการตลาดที่เรียกว่า
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
market conduct
ครับ
ที่เราเข้าไปเราดูว่าเอ๊ะบริษัทมีปัญหาหรือเปล่า
อืมฮึ
เราเข้าไปสุ่มตรวจ
อืม
นะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้เขาพูดง่ายๆว่าเสนอโครงการเข้ามาถ้าเกิดบริษัทกองทุนเขาไม่พอหรือบริษัทเขามีปัญหาเสนอโครงการเพื่อมีการปรับปรุงการทำงานนะแต่ถ้าเกิดสมมติเขามีการเสนอโครงการเข้ามา
นั่นสิฮะ อ่า อ๋อ ครับ
แล้วเขามีปัญหาที่ไม่สามารถปฏิบัติตามโครงการที่เขานำเสนอเข้ามา
อืม
ที่บอร์ดให้ความเห็นชอบแล้วเนี่ย
ครับ
ในบางกรณีเนี่ยพอเราดูแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนนะครับหรือผู้เอาประกันเสียหาย
ไปต่อไม่ได้ ครับ
เราต้องสั่งให้เขาหยุ
หยุดเลย
ดรับประกันแต่ว่าเรื่องของการเคลมอะไรทำได้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก
ครับ
ซึ่งเราจะต้องพยายามที่จะคุมในเรื่องของเสถียรภาพความมั่นคงของบริษัทให้ได้
ฮะ ครับ
ขณะเดียวกันในแง่ของการส่งเสริม
อืม
ให้บริษัทเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นธรรมาภิบาล
ใช่ครับ
นะครับหรือ corporate governance ในส่วนของบริษัทเนี่ย
ตรวจสอบได้
เราก็ส่งเสริมให้บริษัทเนี่ยมีความโปร่งใสมีความรับผิดชอบต่อประชาชน
อ่าฮะ ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าบริษัทไม่มีความรับผิดชอบต่อประชาชนถ้ามีการไปเอาเปรียบประชาชนประชาชนไม่เกิดความเชื่อมั่นปัญหาก็คือในที่สุดแล้วเนี่ยก็กระทบต่อธุรกิจของบริษัทเอง
ใช่เลยครับ
นะครับอันนี้คืออีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนสุดท้าย
สุดท้ายเลยคือ
นะส่วนสุดท้ายเนี่ยที่เราจำเป็นต้องดำเนินการเมื่อประชาชนเขาไปเอาประกันเรียบร้อยนะฮะเราคุมในแง่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มกระบวนการ
ครับ อืมฮึ
จนกระทั่งถึงสุดท้ายเมื่อประชาชนเขาไปใช้บริการ
ครับ
ไปซื้อผลิตภัณฑ์แล้วมีปัญหา
นี่
นะเขาไปหาใครได้
นั่นน่ะสิครับ
นะฮะที่ผ่านมาพอเข้าไปหาบริษัทไปเจรจากับบริษัทก็ปรากฏว่า คู่สัญญากัน
ครับ
มีปัญหากันไปให้คุยกันบางทีคุยกันไม่รู้เรื่อง
ถูกต้อง
ตรงนี้เนี่ยสำนักงานคปภ.ก็เข้า
อ๋อ
ไปโดยการยังไงครับช่องทางในการที่จะรับเรื่องร้องเรียนเข้ามานะครับโดยการที่เรามีระบบเรื่องของการระงับข้อพิพาททางเลือก
อืม โอ้ดี
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีระบบที่รองรับ
ครับ
ข้อพิพาทตรงนี้ เรื่องต่างๆทุกอย่างต้องไปฟ้องศาลหมด
นั่นน่ะสิครับ
เรื่องบางเรื่องเราสามารถที่จะระงับข้อพิพาททางเลือกเช่นเราจัดให้มีเรื่องของกระบวนการไกล่เกลี่ย
อ่าฮะ
เรื่องของการระงับข้อพิพาทด้วยวิธีการอนุญาโตตุลาการซึ่งตรงนี้เป็นทางเลือก
อย่างเงี้ย ฮะ
แทนที่เขาจะต้องไปศาลทุกกรณี
ซึ่งเสียเวลามากเลย
เราก็สามารถบางเรื่องอาจจะผิดใจกันไม่เข้าใจกัน
นิดเดียว
เรามีเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ของเราก็ไกล่เกลี่ยถ้าสามารถตกลงกันได้ก็ตกลงกัน
ครับ ครับ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็มีช่องทางก็คือสามารถที่จะนำคดีเข้าสู่ระบบอนุญาโตตุลาการ
ครับ
ระบบอนุญาโตตุลาการก็คือเหมือนกึ่งตุลาการ
กึ่งตุลาการ
หมายความว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสมัครใจเข้าสู่ระบบ
ครับ อ่าฮะ
เราก็มีบัญชีอนุญาโตตุลาการ
อืม
ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
หลายคนหลายท่านเนี่ยเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกานะครับแล้วเราก็นำคดีเข้าเหมือนมีวิธีพิจารณาต่างๆครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเป็นกระบวนการที่เรียบง่าย
ฮะ อ๋อ ครับมีกระบวนการต่างๆ ครับ
นะครับไม่เป็นทางการ
อ่าฮะ
แล้วสามารถที่จะระงับข้อพิพาทได้เสร็จสิ้นเร็ว
ครับโอ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็น้ระบบ
ฮะ
ขณะนี้เนี่ยเราก็คิดว่าจำเป็นจะต้องมีกระบวนการเสริม
ครับอืม
เพราะเราก็เชื่อว่า ในกรณีที่รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
เข้าไปถึงรากหญ้า
อืม
ส่งเสริมเรื่องธุรกิจประกันภัย
ครับ
แน่นอนที่สุดเป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องดีเลย
นะแต่อย่างไรก็ตามธุรกิจมาพร้อมกับข้อขัดแย้ง
แน่นอน
เราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีธุรกิจประกันภัยมีการเติบโตมากขึ้น
ครับอ่าฮะ
นะครับมีเรื่องของการทำประกันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
อาจจะมีข้อขัดแย้งมากขึ้นเราก็รองรับตรงจุดนี้
อืม ฮะ
ด้วยการที่เราจะทำศูนย์ไกล่เกลี่ยแบบเต็มรูปแบบ
ในเต็มรูปแบบในอนาคตช่วยด้วย
ขณะนี้เรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยแต่เราให้พนักงานของเราทำไกล่เกลี่ยแต่ว่าในอนาคตอันใกล้
อ๋อ อ่าฮะ
เราจะมีศูนย์ไกล่เกลี่ยซึ่งเราจะมีผู้ไกล่เกลี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก
มาเลย
มาเลยนะครับแล้วก็ประชาชนที่เข้ามาต้องการที่จะใช้
อืม อ่าฮะ
บริการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับอืม
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ถ้าคู่สัญญาคู่กรณีตกลงกันร่วมกัน
ครับ
แล้วก็เราก็มีผู้ไกล่เกลี่ยให้
ฮะชัดเจน
ผู้ไกล่เกลี่ยก็จะมาช่วยในการพูดคุยกันก็จะเป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรองให้ผู้เอาประกันให้ประชาชนหรือเป็นผู้บริโภค
ก็คือเป็นธรรมด้วยล่ะ
ครับเขาจะได้ไม่ต้องไปดีลกับบริษัทโดยตรง
ฮะถูกครับ
นะเพราะว่าประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นผู้บริโภค
ครับ
ถ้าต้องไปเจรจากับบริษัท
ฮะ
ซึ่งเขาเป็นผู้ประกอบธุรกิจ
ครับ
นะครับประชาชนอาจจะเสียประโยชน์ได้เสียเปรียบได้เพราะฉะนั้นประชาชนก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการของศูนย์ไกล่เกลี่ยที่เราจะตั้งขึ้นครับ
ฮะ ครับ นี่คือมิติใหม่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเดินหน้าประเทศไทยกับเลขาธิการคปภ.นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ความเป็นธรรมความเข้าใจความถูกต้องซึ่งกันและกันของหน่วยงานประกันภัยที่อยู่ในประเทศไทย
ใช่ครับ ครับ
ก็จะเดินไปสู่ความเป็นธรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนอย่างชื่อตอนนี้แหละครับเดินหน้าสร้างหลักประกันให้กับประชาชนคนไทยนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยและผมบัญชาชุมเชเวศพร้อมกับท่านเลขาธิการคปภ.ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ